สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารเชียงใหม่แห่งที่ 2 หรือว่าสถานีอาเขตนะครับเนี่ยด้านใน ยังคลิปก่อนหน้าที่เราพามานะครับ ก็อันนี้คืออยู่ที่ ขนส่งอาเขตแห่งที่ 2 ฝั่งตรงข้ามกันนะ จะเป็น ขนส่งผู้โดยสารจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่ 3 2 กับ 3 คืออยู่ตรงข้ามกันนะครับ แต่ว่าถ้าแห่งที่ 1 คือ ขนส่งช้างเผือกนะครับ ในวันนี้ซันจะพาทุกคน เดินจาก ขนส่งอาเขตนะครับ หรือว่าขนส่งเชียงใหม่แห่งที่ 2 และ 3 เนี่ย ไปที่ตลาดวโรรส คือพีคมาก ใช้เวลาประมาณ <laughs> ถ้าแบบดูจาก แผนที่ในการเดินแล้วนะ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ อาจจะบวกๆนะประมาณไม่เกิน 40 นาที ก็ระยะทางในการเดินเนี่ยประมาณ 2 กิโลกับ 700 เมตร 2.7 กิโลเมตรนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองไปเดินดูว่า ต้องไปยังไงบ้าง แล้วก็ ทางในการเดินเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้ก็คือ ทำคลิปเพื่อที่จะให้ทุกคน หรือคนที่ สนใจที่จะเดินเนี่ย จะได้ดูเป็นข้อมูลนะ อันนี้มีรถเช่าด้วยนี่ อุ้ยรถมอเตอร์ไซค์เช่าเยอะมากเลยอาเขตอะทุกคนเนี่ยเดินออกมาจากขนส่ง แห่งที่ 3 แห่งที่ 2 เดินออกมาฟืดเนี่ย มาด้านที่มีวัดกู่คำนะครับ เนี่ยร้าน มีเซเว่น มีร้านรถเช่า1 2นุ่นยาวไปถึงนู่นเลย มีแต่ร้านรถเช่าทั้งนั้นเลย เนี่ยมอเตอร์ไซค์เช่า 24 ชั่วโมง อันนี้บริการ อ๋อ อันนี้บริการแบบ 24 ชั่วโมงเลย หน้าร้านถ้ามานะ หน้าร้านเขาเปิด 24 ชั่วโมงนี่ ร้านเจมส์อันนี้ก็ 24 ชั่วโมง นี่ อันนี้เริ่มต้นที่ 150 บาท <laughs> รถมอเตอร์ไซค์น่ารักมาก อ๋อเต็มเลยรถเช่า มีรถดงรถแดงอะไรอย่างนี้ด้วย โอ้นี่มี smart hotel ตรงนี้ด้วยนะครับ ใครจะมานอนแถว ขนส่งอาเขตก็ได้ มอเตอร์ไซค์เช่าทั้งนั้นเลย ยาวไปถึงนู่นเลย รับฝากรถมอเตอร์ไซค์ด้วย เดินออกมาไม่ไกลนะครับ นี่มีอาเขตเฮาส์ด้วย บริการห้องพักพัดลม 300 แอร์ 400แหม มีแบบ ห้องพักมีอะไรอย่างนี้ด้วย เนี่ยเดี๋ยวเราเดินมาหน่อยนึงนะครับ เราเดินมาจากอาเขตนะ เดินตรงมาเลี้ยวขวาแล้วเดินตรงแล้วก็นี่ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายหลังจากนั้นก็คือเดินตรงยาวไปเลย ดูแผนที่ก็สักประมาณ 34-35 นาทีแหละประมาณนี้ 2.7 กิโล จะพาเดินดู อันนี้คือ <laughs> ทุกคนไม่ต้องแบบว่า สงสารนะ <laughs> เราเลือกเดินเอง จริงๆอ่ะมันมีรถแดงมีรถมอเตอร์ไซค์เช่ามีอะไรเงี้ย คือสาเหตุที่เดินเนี่ยเพราะว่า คือแต่ละวันน่ะ เรากิน ชาเขียว เรากินชาเขียวปั่น ชาเขียวปั่นประมาณ3แก้วถึง4แก้วต่อวันอะไรเงี้ยกินชาเขียวปั่นกินชาเขียวปั่นใช่ไหมกินเค้กกินข้าวอะไรเงี้ย แล้วมันก็รู้สึกมันอึดอัด เราก็เลยแบบเฮ้ยมันไม่มีเวลาไปออกกำลังกายฉันก็อาจจะใช้การเดิน เดินไปนู่นเดินไปนี่เนี่ยเพื่อเป็นการออกกำลังกายแล้วก็ เป็นการแบบ เหมือนเผาผลาญไขมันน่ะ คือเราไม่ได้ไปวิ่งออกกำลังกายแล้วก็ใช้การเดินแทนฉะนั้นก็ มันก็ได้เดินออกกำลังกายด้วยอย่างที่สองคือได้ถ่ายคลิปด้วยเดินออกไปแล้วก็เนี่ยเราก็ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆ ในระหว่างเราเดินเราก็ถ่ายคลิปไปแล้วก็เอาให้คนได้ชมอะไรเงี้ยมันก็คือได้ผลประโยชน์สองทางออกกำลังกายได้คลิปวิดีโอด้วย มีแต่ได้กับได้ไม่มีเข็ม <laughs> มีแต่ได้กับได้อย่างเดียวเลย นี่ ก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบที่เดินไปเรื่อยๆเนี่ยคือเหมือนเดินวอร์มนะ วอร์มกำลังไว้ กลัวกำลังตกเพราะว่า <laughs> อยากไปเดิน คือแบบปลายปีถ้าอากาศหนาวๆอะไรเงี้ยอยากไปเดินภูกระดึงอยากไปเดินภูเขาอะไรเงี้ยเผื่อมันแบบ เราเดินบ่อยๆเราก็จะได้ ฝึกกำลังขาเราด้วยนะ เป็นการ ซ้อมไว้ ไม่ให้กำลังเราตกนะครับ เนี่ยประมาณนี้ เดี๋ยวเรา ลองเดินไปดู อันนี้คือเส้นทางที่เรากำลังจะเดินไป ตลาดวโรรสนะครับ ก็จะประมาณนี้ รถอาจจะติดนิดนึงนะตอนเย็น เชียงใหม่ก็ <laughs> ไม่ได้ต่างจากกรุงเทพหรอกเรื่องรถลา ดูดิ ติดเยอะเหมือนกัน อ่ะไฟเขียวละ ระหว่างทาง ถ้าเราดูแผนที่นะ แผนที่เขาบอกให้เราเดินตรงไป เราก็ต้องเดินตรงไป อุ้ย อุ้ยนี่เราต้องมาข้ามถนนตรงทางม้าลาย อุ้ย เดี๋ยวนะ ดูก่อน อ่ะ ไปข้ามได้อุ้ยมีร้านขายเสื้อผ้าตรงนี้ด้วย ถนนทุ่งโฮเทล <laughs> ทำไมอ่ะ ถนนทุ่งโฮเทลนี่จริงๆนะ มันเป็นถนนทุ่งโฮเทลหมายถึงว่าเมื่อก่อนมันมีโรงแรมเยอะอย่างเงี้ยเหรอแต่ว่าเราจะเดินไปที่ถนนแก้วนวรัตน์นะครับ ไม่รู้ว่าเราจะได้ผ่านสะพานนวรัตน์หรือเปล่านะ พาเดินตอนเย็น เดินชิวๆเดินเล่นไปเรื่อยๆนะทุกคนอาจจะถึงตามเวลาที่เขาบอก Google บอก34นาทีก็ได้หรืออาจจะ เกินจากนั้นก็ได้ <laughs> เดินไปเรื่อยๆมันเดินได้ แดดมันไม่ร้อนแล้วก็ ระยะทางแค่2กิโลกว่าๆกับ3กิโลเอง มิ่งมิด เนี่ยเผื่อแบบมีร้านข้าวอะไรแบบน่าสนใจมาเชียงใหม่ยังไม่ได้กินข้าวซอยยังไม่ได้กินขนมจีนน้ำเงี้ยวเลยมั้งเนี่ย กินหรือยังออกกินแล้วขนมจีนน้ำเงี้ยวกินไปครั้งหนึ่ง แต่พวกข้าวซอยอะไรเงี้ยยังไม่ได้กินเลย อันนี้คืออะไรอะคาเฟ่เหรอ ไม่ใช่ ใช่สิ เขาเขียนว่า coffee อยู่ เดินดูบรรยากาศ คนเชียงใหม่เห็นนี่คนเชียงใหม่งงแล้วนะ เดินถ่าย ถนนเดินถ่ายทางเท้าเนี่ย <laughs> งงแล้วนะ คอนเทนต์แบบ คอนเทนต์ไม่เหมือนใครเลยเนี่ย เดินถ่ายทางเท้าเนี่ย โหรถเยอะมากเลย อันนี้น่าจะเป็นวิทยาลัยไหม อ๋อใช่นี่ คืออ๋อโรงเรียนดาราวิทยาลัย โรงเรียนนะครับ เอาทำไมเขาเข้าตรงนี้เขาไปรับลูกรับหลานกันเหรอ รถเลี้ยวเยอะจัง โรงเรียนนะครับดาราวิทยาลัย โอ้แดดก็ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เดินชิวๆอันนี้กี่โมงแล้วเนี่ย4 โมงเย็น5 โมงเย็น เด็กนักเรียนเลิกเรียนแล้วอะ นี่โรงเรียนดาราวิทยาลัย ตรงป้ายนะครับ มูลนิธิแห่งสภาคริสตจักรไปประเทศไทย นี่ป้ายรถ อ๋อ
ตั้งแต่อยู่ในห้องมา
ชิว ไป เดินไป คือแมปบอกให้ตรงไป <laughs> ตรงไปเรื่อยๆ เดินไป เปลี่ยนใจได้ไหมนั่งรถได้ไหม โอ้ เฮ้ยร้าน คาเฟ่เล็ก คาเฟ่ข้างโรงเรียน นู่น นั่นก็เป็นคาเฟ่ อยู่ข้างโรงเรียน เด็กเลิกเรียนออกมาก็ ซื้อขนมนมเนยกินเนาะ กล้วยปิ้งหอมมากหอมมาถึงนี้เลยกล้วยปิ้งอ่ะ ร้านมะพร้าวนมสดปั่น ช่วงนี้คือเป็นช่วงอะโวคาโดนะ อะโวคาโดเยอะมาก แล้วราคาก็อาจจะไม่ได้สูงเนี่ยแต่ว่าส่วนมากที่ราคาไม่สูงเนี่ยมันจะเป็นพันธุ์พื้นเมืองอ่ะเราไม่ค่อยกินพันธุ์พื้นเมืองเท่าไหร่ ส่วนมากจะกิน บัคคาเนีย กับ บูเจ็ต ที่รู้จักบอกว่าพันธุ์แฮกอร่อยมากเรากินว่า มันลูกมันเล็กมันไม่อิ่มอ่ะ <laughs> ลูกมันเล็กแล้วมันก็แพงเลยนะพันแฮกอ่ะ พันแฮกนี่พันแฮกไม่ใช่พันแฮกแฮกมันลูกอม ก็เลยกินแบบบัคคาเนียกับ บูเจ็ตอะไรแบบนี้นะครับ พันธุ์พื้นเมืองก็กินได้แต่มันก็จะแบบ เนื้อมันจะไม่ค่อยฟินเท่าไหร่ โอ้ ฝ้ายเหรอ ฝ้ายเบเกอรี่ นุ่น ฝ้ายเบเกอรี่ โอ้ เสียง เป่าปิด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 เลย โอ้อันนี้ โรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลอะไรอะ แมคคอมิก มูลนิธิแห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทยโรงพยาบาลแมคคอมิก ไม่เคยมาทางฝั่งนี้เลยนะ มหาวิทยาลัยพายัพ โอ้โห รถเยอะมากเลย มันเป็นช่วงค่ำ พิพิธภัณฑ์หมอเจ้าฟ้านะครับด้านหน้าของเรานี้ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือตำรวจ รีบเดินกัน รีบเดินกัน เดี๋ยวตำรวจจับสังเกตได้ <laughs> อุ้ยอะไรอ่ะอู้ด้านในก็มีคาเฟ่ด้วย Marble Court เหรอคาเฟ่ ไกลๆนู้นน่ะ ไปเดินต่อ ไปเดินดูว่ามีอะไรอีกนะครับ เดี๋ยวไปหากิน ข้าวกินอะไรที่แบบ ตลาดวโรรสดีกว่า ซื้อของกินตลาดวโรรสแล้วก็ค่อยกลับไปที่พัก ผลไม้ไปซื้อลูกพลับใช่อยากกินลูกพลับ ไปหาซื้อ ลูกพลับซื้อผลไม้นู่นนั่นนี่กิน กล้วยทอดอ๋อมีตลาดด้วย ของกินเยอะนะเนี่ย หอมมากเลย โซนเป็นโซนของกินเหรอ ลูกชิ้นปิ้ง โอ้เบเกอรี่ เนี่ยก็ เพลินๆดีเนาะ เดินเล่นเพลินๆเนาะ เรียบร้อย เกือบ <laughs> เดี๋ยว มันไกลอยู่นะเนี่ย <laughs> มันไกลอยู่นะเนี่ย ยูฮูขนมหวาน ชื่อร้านเขานะยูฮูขนมหวานอุ๊ยอันนี้ที่ไหนเนี่ย อาคารแบบแปลกตาดีนะ อาคารแบบโอเค กาแฟสดนะครับ ร้านกาแฟสด เลี้ยวซ้ายรอสัญญาณไฟ โอ้ อย่าพึ่งนะ เราขอข้ามก่อน โอ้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  ข้ามได้ข้ามได้ นี่เลย น้อง ไป โอ้ของกินชานม ร้านขนมนมเนย ไป เดินดู โอ้เด็กนักเรียนเยอะมากเลยอันนี้มันเป็นโรงเรียนแน่เลยเนี่ยอยู่ใกล้โรงเรียนเนาะ เด็กดอย อ๋อเด็กดอย พอ ช่วงโรงเรียนเลิกพอดี คนก็เลย เด็กนักเรียนก็เลยเยอะ เด็กๆกลับบ้าน ออกมาเหมือนตอนเราเป็นเด็กเนาะออกมาเสร็จปุ๊บ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่มีแล้วเด็กสมัยเนี้ย ผัดหมี่ถุงละบาทอะ ผัดหมี่ถุงละบาทส้มตำถุงละบาท สมัยก่อนไม่ได้ใส่ถุงเลยนะสมัยก่อนใส่แบบ เป็นกลวยอะ เหมือนเอาใบตองมาทำเป็นกลวย แล้วก็แบบ ตำส้มตำใส่ปุ๊บใส่กลวย <laughs> แล้วคือ กลวยมันก็แบบมีรูใช่ไหมเพราะว่าเขาก็เอาใบตองมาทำเป็นกลวยเหมือน กลวยแหลมๆอะเหมือนไอติมโคนอะ แล้วเราก็ใส่ บางอันก็ใส่ผัดหมี่บางอันก็ใส่ คนโคราชอะเนาะ ผัดหมี่นี่เป็นชีวิตจิตใจเลยนะ บางอันก็ใส่ผัดหมี่บางอันก็ใส่ส้มตำอะไรเงี้ย แล้วคือผัดหมี่อ่ะมันก็โอเค <laughs> แต่พอใส่ส้มตำอ่ะน้ำมันก็หยดไง อร่อยนะตอนเด็กอ่ะ กระทง กล้วยละบาทอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ ต้องเหลือเงินเพื่อจะมาซื้อ ส้มตำกล้วยละบาทกับหรือบางวันก็กินเป็นผัดหมี่ กล้วยละบาทอะไรเงี้ย สนุกดีแต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้ว บาทหนึ่งอ่ะ อู เฮ้ยเนี่ยมีแบบ โซนขายของด้วย coffee ร้าน coffee ร้านของกินเยอะแยะมากมายทุกคน อันนี้ก็โรงเรียนปริ้นลอยแยวิทยาลัยอ๋อโรงเรียนปริ้นลอยแย <laughs> แล้ว อ่านตามภาษาไทยที่เขาเขียนนะเขาเขียนว่าปิ้นลอยแย้ว โรงเรียนปิ้นลอยแย้ว โรงเรียนเยอะ เอ๊ะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเดินไปเดินมาเดินผิดทางนะ เดินผิดทางคือ เดิน ไปไหนเดินไปไหนก็ไม่รู้อะไรเงี้ย เดินปุ๊บทะลุออกหนุนลำพูน <laughs> โอ้ สุดยอดมาก2 กิโล 2 กิโล700 เมตร เรามาดูกันว่า จะทำภารกิจสำเร็จหรือเปล่า อันนี้คือเป็นแบบ ช่วงเย็นละมืดๆละ แต่เดี๋ยวเรา เดินต่อเดินต่ออู้น้ำ โอ้ยอันนี้ก็คาเฟ่ คาเฟ่ก็มี เรื่อยๆอยู่ทุกคน คือตอนนี้ถือกล้องเริ่มสั่นละ คือกล้องมีกันสั่นนะแต่ว่า <laughs> มือเริ่มสั่นหรือเปล่า <laughs> มือเริ่มสั่นหรือเปล่ากล้องบอกว่ากันสั่นก็เอาไม่อยู่แล้วตอนนี้ ถือกล้องสั่นเกิน โอ้ ถนนส่วนบุคคลซอยตัน <laughs> อันนี้ก็น่าจะเป็นโรงเรียนไหมทุกคนใช่ดิเด็กนักเรียนเต็มโรงเรียนเลย โรงเรียนเดี๋ยวนี้เขาก็มีแบบหลายแบบเนาะ มีโรงเรียนแบบ กระโปรงสีน้ำเงิน มีโรงเรียนกระโปรงแดง อย่างเงี้ย เป็นแบบบางทีก็เป็นชุดออกแนวแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรเงี้ย เยอะแยะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันไม่ถึงแม่น้ำปิงสักที หรือว่าเราเดินผิด เราเดิน อีกแป๊บเดียวก็จะถึงแล้วทุกคน ประมาณไม่เกิน10 นาทีนะครับ เดินมาเรื่อยๆ แถวนี้รู้สึกว่าจะ เป็นอาคาร เหมือนอาคารพาณิชย์ อาคารแบบ ที่พักอาศัยหรือเปล่า เวสป้า บริการ รถเวสป้าน่ารักเนาะ ไทยวังเวสป้า นี่ถึงแล้วถึงสะพานแล้ว อันนี้ขึ้นสะพานนี้ไปก็ ตลาดวโรรสแล้ว เย้ ในที่สุดเราก็เดินใกล้จะถึงแล้วยังไม่ถึงนะตอนนี้ใกล้จะถึงแล้ว อุ้ยอันนั้นอะไรอะ คาเฟ่เหรอ น่ารักดี แต่ว่า คนที่ใช่มาในเวลาที่ผิด <laughs> ใช่อยู่นะแต่ว่า <laughs> มันค่ำแล้วมันมืดแล้ว จะให้เรากิน กาแฟตอนแบบ5 โมง 6 โมงเย็นก็ไม่ไหว มันอาจจะเป็นเพราะอย่างนี้หรือเปล่าที่เราไม่ค่อยนอนเนี่ย นอนหลับดึกๆเนี่ยเพราะว่าคือจนถึงแบบดึกดื่นเที่ยงคืนก็ยังกินชาเขียวยังกินกาแฟอยู่มันก็เลยไม่ง่วงไงมันก็เลยไปง่วงตอนกลางวันแทนไง อันนี้ก็ ร้าน อุ้ย อันนี้อะไรอ่ะ <laughs> อันนี้คลินิก <laughs> คลินิกทันตกรรม แหม ทำซะสวยใช่ไหมเหมือนเป็นคาเฟ่เลย เนี่ยจะถึงแล้วทุกคน อีกนิดเดียว สู้ๆ การเดินที่ดีคือการ เดินที่ดี คือการมีรองเท้าที่ดีด้วย ตอนนี้ เราเปลี่ยนเป็น รองเท้าแบบแตะ เพิ่งซื้อ เมื่อตอนออกไปต่างอำเภอนะ แล้วคราวนี้มันแบบ รองเท้ามันไม่ค่อยโอเคอะ รู้สึกว่าเราแบบเดินแล้วมันเจ็บเท้ามากเลย มันเจ็บ ตรงแบบฝ่าเท้าอะไรเงี้ย ก็ นี่มีร้านหมูทอดนี่ร้านหมูทอด หมูทอด หมูทอดดึกแล้วก็วงเล็บดำบัน อ๋อคือแบบว่า คือทอดตอนกลางคืนอย่างเงี้ยเหรอ เนี่ยด้านใน หมูทอดดึก วงเล็บดำบัน นี่รถแดงเนี่ยก็คือเดินขึ้นไปตรงเนี้ย พอลงสะพานไปก็เป็นตลาดวโรรสละ สุดยอดมาก อย่าหาทำนะอย่าหาเดิน อาเขตมาวโรรส2 กิโล 700 เมตร ไกลอยู่นะ <laughs> แต่เดินได้ ถ้าสมมติว่ามัน สุดวิสัยจริงๆอ่ะมาถึงกลางคืนแบบมาถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองแล้วมันไม่มีรถอะไรเลยอย่างเงี้ย แล้วมันจำเป็นต้องไปอ่ะก็ เนี่ยก็เดินตามทางที่พาเดินนี่แหละก็ ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่ พอถูไถถูไถได้อยู่ นี่ถึงแล้ว โอ้ตรงนั้นก็มีวัดด้วย เย้ นี่แม่น้ำปิง ตรงนู้นเป็นสะพานที่ไปวัดเกตการามนะครับ <laughs> ในที่สุดเราก็ ทำภารกิจลุล่วงนะครับในการเดิน จาก ขนส่งอาเขต มาที่ตลาดวโรรส แต่ว่าตลาดวโรรสต้องเดินลงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปด้านนู้นนะ นู่นวโรรสมาอยู่ตรงนู้น ถึงสะพานแล้วยัง <laughs> ถึงสะพานแล้วคือดีใจได้นิดนึงนะแต่ว่ายังไม่สุด เพราะว่าวโรรสอยู่นู่นนู่นนู่น น้องเขาก็เดินไกลเหมือนกันนะ <laughs> เดินจากโรงเรียนมา เย้ เดี๋ยวเรา ใน วันถัดไปอ่ะเดี๋ยวเราจะมาขึ้นตรงเนี้ย มาขึ้นรถ สองแถวไปลำพูน อยู่ตรงตลาดวโรรสนี่แหละ ก็คือ จะไปเที่ยวลำพูน คนก็บอกว่า ลำพูนอ่ะให้เช่ามอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็ขับไปแค่แบบไปเช้าเย็นกลับก็ได้แต่ว่าเรารู้สึกว่าการไปเที่ยวของเราอ่ะ คือ ไปเช้าเย็นกลับอ่ะมันจะรู้สึกแบบไม่พอ เพราะว่า เราชอบที่จะ เจอ ทุกช่วงเวลาอย่างแบบช่วงเช้ามันเป็นยังไงเราก็อยากเจอเราอยากเห็นช่วงเช้าช่วงกลางวันช่วงเย็นของเขาช่วงมืดๆในพื้นที่นั้นๆเป็นยังไงอะไรเงี้ยตื่นเช้ามาอีกวันนึงเป็นยังไง คือเราอยากเห็นทุกช่วงเวลาของพื้นที่ที่เราไปเที่ยวเพราะว่าถ้าบางทีเราไปแบบ เช้า เช้าไปตอนเช้า แล้วก็เที่ยวตอนเที่ยงตอนบ่าย บ่ายๆก็กลับแล้วอะไรเงี้ยเราก็ อาจจะไม่ได้เห็นตอนเย็นของเขาไม่ได้ไปเดินเล่นช่วงเย็นอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่า ถ้าไปลำพูนหรือไปแบบจังหวัดอื่นนะอาจจะไปสักแบบ2 วัน 1 คืนอย่างน้อยนะหรือไม่อย่างนั้นก็ถ้ามันเป็นจังหวัดที่แบบมีที่เที่ยวเยอะๆอาจจะไป3 วัน 2 คืนอะไรเงี้ย คือไปอยู่แบบ สัก2 คืน แต่ก็ไม่แน่หรอก <laughs> แพลนไว้เฉยๆ นี่สะพาน อุ้ยอุ้ยนึกว่า อะไรลอยมา อุ้ยแม่น้ำปิงก็คือแบบ จะล้นแล้วเนี่ย น้ำก็แรงอยู่นะ นี่ คือฝั่งที่ เราเดินข้ามมานะครับข้ามสะพานมา แล้วก็เดี๋ยวเรา เดินไป ตลาด จบที่ตลาดวโรรสนะคลิปเนี้ย คือใครดูจนจบเนี่ย สุดยอดมากนับถือ ยกย่องน้ำใจเจ้า <laughs> เพราะว่ามันไม่มีอะไร <laughs> มันเป็นการเดินเฉยๆ เนี่ยคือ จันพยายามที่ การเดินเนี่ยคิดว่าเราอ่ะคิดอาจจะคิดแทนคนอื่นก็ได้นะว่าแบบคนอื่นก็อยาก <laughs> เผื่อคนอื่นชอบคือเราอ่ะเคย ไปสถานที่อื่นๆสถานที่ต่างๆแล้วรู้สึกว่าแบบเอ๊ะมันไปยังไงมันเดินได้ไหมมันไปแล้วแบบ ทางมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าถ้าไปแล้วมีโอกาสอ่ะเราก็จะพยายาม เดินถ่ายให้ทุกคนได้เห็นว่าอ่ะจะเดินจากอย่างแบบเดินจาก ขนส่งอาเขตเนี่ยบางคนไปลงอาเขตปุ๊บ ต้องไปยังไงอ่ะไม่มีรถอย่างเงี้ย เดินได้ไหมเผื่อเขาแบบ อยากได้ข้อมูล แล้วก็จะมีข้อมูลให้ว่าเนี่ย เราพาเดินแล้วนะจากอาเขตมาตลาดวโรรสนะ อย่างน้อยวโรรสเนี่ยมันก็จะอยู่ เหมือนแบบในเมืองหน่อย ก็จะมีรถมีอะไรแบบ ต่อเยอะขึ้นหรือว่า มาพักมาอะไรเงี้ย ก็น่าจะมีประโยชน์บ้าง ไม่มากก็น้อย ไม่น้อยก็มาก นี่ตรงข้างหน้านี่แหละที่เราต้องนั่งไปลำพูนน่ะ เนี่ย คิวรถกาดหลวงนะครับ คิวรถหนองไคล้ เนี่ยรถสีฟ้าเนี่ยที่เรา ถ้าเราจะไปลำพูนให้เรามานั่งรถตรงเนี้ย ลำพูนเชียงใหม่เนี่ย อ๋อ เดี๋ยวว่างก่อน เดี๋ยวหมด <laughs> เดี๋ยวไม่มีที่ไปก่อน ไม่มีที่ไปในเชียงใหม่ก่อนเดี๋ยวเราไป ถึงแล้วทุกคน ตลาดวโรรสนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตไปเดินแบบช้อปปิ้งที่ตลาดวโรรสกันนะ เจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย